สวัสดีครับ ผมอ๊อดบางเลนนะครับ วันนี้มีรีวิว by อ๊อดบางเลนนะครับ ไม่มีอะไรจะรีวิวก็มารีวิวกันฉีดยาเนี่ยแหละครับ อ๊อดบางเลนวันนี้จะได้ฉีดยา covid-19 แล้วนะครับ เป็นวัคซีน astrazeneca นะครับ หลายคนก็สงสัยว่า อุ้ย ทำไมอ๊อดบางเลนได้ฉีดเร็วนะครับ มีอภิสิทธิ์อะไร เส้นใช่ไหม จองผ่านช่องทางอะไร นะครับ บอกเลยว่าอ๊อดบางเลนมีอภิสิทธิ์พิเศษนะครับ เป็นสิทธิ อภิสิทธิ์ชนนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับโรคความดันโลหิตสูงนะครับ จึงสามารถ ลงในแอปหมอพร้อมในส่วนของผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเสี่ยงนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกับผู้ที่อายุเกิน 60 ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็นี่แหละครับ อภิสิทธิ์ของผมไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ ในมุมมองของออสละกันว่าหลายคนกลัวว่าอุ้ยมันจะแออัดคิวยาวแน่น รอนานหรือเปล่า มันจะอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าทุกอย่างวันนี้จะนำมาเล่าให้ฟัง ผ่านมุมมองของผมเองนะครับอ๊อดบางเลน โอเค let's go ไป
และในส่วนของการลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับ ผมใช้บริการ LINE แอดหมอพร้อมนะครับ เป็น LINE Official ซึ่งสามารถลงได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ เราสามารถที่จะลงทะเบียนให้กับตัวเราเอง รวมถึง คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเราได้นะครับ เพียงแค่มีหลักฐานข้อมูลประจำตัวของท่าน เราสามารถดูแลเรื่องการจองวัคซีน ในส่วนของการนัดหมายต่างๆให้กับท่านได้นะครับ และเมื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ เราสามารถติดตามอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน วันเวลาในการนัดหมายต่างๆ รวมถึงเมื่อใกล้วันที่เราจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล จะทำการโทรหาเราตามเบอร์ที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการย้ำเตือนนัดหมายอีกครั้งหนึ่งครับ และเมื่อเราได้ทำการลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ณ จุดลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนนะครับ เราจะได้รับแบบประเมินมา ขอให้ทุกท่านทำแบบประเมินนี้ตามความเป็นจริงนะครับ ในส่วนของแบบประเมินจะมีการสอบถามเกี่ยวกับการแพ้ยาต่างๆนะครับ แล้วก็ประวัติการเดินทาง รวมถึงอาการต่างๆ ก่อนที่จะได้รับวัคซีนนะครับ อย่าลืมนะครับ กรอกตามความเป็นจริงครับ หลังจากที่เราทำแบบประเมินเรียบร้อยนะครับ เราก็นั่งในจุดพักรอแล้วก็รอเรียกตามคิวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะเรียกเราไปเพื่อทำการวัดอุณหภูมิ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และจะถึงขั้นตอนในการวัดความดันนะครับ และเมื่อทุกอย่างผ่านฉลุยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนในการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพยาบาลที่ช่วยอนุเคราะห์ในการถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ ในทุกขั้นตอนของการฉีดวัคซีนนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำทั้งในส่วนของการเดินไปยังจุดต่างๆนะครับ ขั้นตอนต่างๆจากจุดนี้ไปที่อีกจุดหนึ่งต้องทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อย เราจะไปที่จุดพักคอยนะครับ เพื่อดูอาการต่างๆ ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับ และเจ้าหน้าที่ก็จะทำใบนัดมาให้เรานะครับ ซึ่งจะระบุทั้งในส่วนของข้อมูลการฉีดวัคซีนวันนี้นะครับ ว่าเป็นวัคซีนอะไร และวัคซีนเข็ม 2 เราจะได้รับในวันไหนนะครับ รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข้อแนะนำในการดูแลตัวเองหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะครับ และหลังจากที่เราได้ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันรุ่งขึ้นในแอปหมอพร้อมนะครับ ก็จะมีประวัติการรับวัคซีนของเรา ซึ่งจะมีการบอกข้อมูลว่าเรารับวัคซีนในวันที่เท่าไหร่นะครับ ล็อตที่เท่าไหร่ ณ ที่ไหนนะครับ รวมถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสุขภาพของเราด้วยนะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ช่วยทำแบบประเมินหลังจากรับวัคซีนของเราว่า เรามีอาการแพ้ใดๆหรือไม่นะฮะ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับทางโรงพยาบาลต่อไปครับ ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนของจังหวัดนครปฐมนะครับ สามารถตรวจสอบคิวได้ที่เว็บไซต์ www.nptvaccine.com หรือรอประกาศอย่างเป็นทางการที่หน้าเพจ Facebook ของทางโรงพยาบาลที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลบางเลนนั้น สามารถโทรสอบถามได้ที่ 034 391 129 034 234 797 ในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น.ครับและในท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค covid-19 นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของทางภาครัฐ หรือจะเป็นวัคซีนทางเลือกต่างๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านเลยนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ หวังว่าประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อไปในเร็ววันนะครับ สวัสดีครับ